เรียนผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนครับเราตกลงกันเบื้องต้นเนี่ย เราอยากจะ ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้ทำงานก่อนโดยเฉพาะพิสูจน์หลักฐาน แล้วก็ เรือเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาเราจะไม่ยุ่งเลยเราจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพิสูจน์หลักฐาน โดยผู้ต้องหาเนี่ยเราจะขอ พูดคุยกับผู้ต้องหาก่อนนะครับเพราะว่าทีแรกเราเข้าใจว่า เรือมันน่าจะเข้าได้เร็วกว่านี้แต่ด้วยปัญหาอุปสรรคเรือมันเสียเนี่ยมันทำให้ช้าลง ก็ขออภัยด้วยแต่เราอยากจะได้ข้อเท็จจริง กับปากของผู้ ต้องหานะครับ เพื่อมาประกอบกับแนวทางการสืบสวนของเรา เพราะมันมีการ มีไทม์ไลน์ในการ ที่หลบหนีตั้งแต่สัตหีบมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้ามันเป็นข้อเท็จจริงแล้ว ตกผลึกแล้วเดี๋ยว เราจะ ให้สัมภาษณ์ ผมไม่แน่ใจว่าจะให้วันนี้หรือพรุ่งนี้แต่เดี๋ยวขอดูว่าถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่เราก็ จะให้สัมภาษณ์เลยเพราะว่า บางส่วนของเราติดราชการสำคัญนะครับ เราก็พยายามที่จะ ให้จบในวันนี้อาจจะเป็นกลางคืนก็ได้แต่ขอให้เราได้พูดคุยกับผู้ต้องหา ก่อนนะครับที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาแล้วก็ของกลางในเรือเป็นยังไงนู่นนี่อะไรยังไงผู้ต้องหาไม่ให้การไม่ตรงกับแนวทางการสืบสวนของเราเดี๋ยวมันจะทำให้เกิดประเด็นอะไรขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นท่าน รักษาการผบ.ตร.นะครับแล้วก็ท่านไกรบุญโชคสุขรวมทั้งท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยท่านเป็นห่วงเรื่องนี้ เพราะฉะนั้น ผู้ปฏิบัติเนี่ยก็ต้องทำอะไรให้เป็นขั้นเป็นตอนนะครับชัดเจนตรวจสอบได้นะครับก็ขอ เรายังไม่ยืนยันเรื่องการแถลงข่าววันนี้แต่ถ้าเราสามารถที่จะดำเนินการได้เนี่ย นะครับก็จะให้ข่าวในวันนี้เลยแต่ถ้าไม่ได้ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ